กราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพลงและ FC ทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับผม FB89 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาแนะนำการผูกบัตรนะครับผมผูกบัตรยังไงไม่ให้แดงนะครับผมหลายท่านก็ผูกแล้วแม่งแดงอ่ะแม่งอารมณ์โคตรเสียตังก็เสียแม่งแถมบัตรแดงต่างหากนะโอ้โหแม่งโคตรเศร้าเลยนะครับชีวิตอ่ะ reload มาแล้วนะครับจะผูกเป็นบัญชีนี้เลยนะครับผมบัญชีบิสนะครับก็นะดูเข้าไปดูไม่มีการผูกบัตรแต่อย่างใดนะครับผมก็ทำการปิดบัญชีก่อนเลยนะครับอันดับแรกถ้าไม่ปิดนะมันจะแดงแน่นอน 100% นะต้องปิดก่อนนะครับผมมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็กดเข้าไปที่การชำระเงินได้เลยนะกดเข้ามาละหน้านี้มันจะขึ้นตัวสีเทาๆนะครับทำให้แบบเนี่ยคือปิดแล้วนะแล้วก็ผูกแบบปกติเลยนะครับผมไม่ต้องไปอ้อมดาวช้างเผือกนะพอปิดบัญชีเสร็จแล้วปุ๊บผูกได้เลยนะครับแบบตรงๆนะไม่ต้องอ้อมทางช้างเผือกใส่ไปเลยวีซ่านะฮะแล้วก็ Copy นะหมายเลขบัตรใส่เข้าไปได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับบัตรต้องเปิดด้วยถ้าเราไม่เปิดบัตรนะครับมันจะขึ้นให้ติดต่อธนาคารใส่วันเดือนปีใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็บันทึกนะครับผมก็รอแป๊บนะครับไม่เกิน10วิเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอสักครู่รออีกนิดอีกนิดนะอีกนิดนึงเอามาแล้วเห็นไหมครับก็ไม่ต้องกดอะไรนะกดข้ามไปเลยนะครับไม่แดงนะครับผมเราจะมีคำว่ายกเลิกการปิดบัญชีด้วยเห็นไหมฮะเราก็กดทำการยกเลิกไปได้เลยนะครับมันจะบอกว่าบัญชีใช้งานได้แล้วนะครับก็ไม่มีแดงนะเห็นไหมบอกแล้วไม่มีแดงกด refresh ทีนึงนะครับผมปึ้งโอ้เห็นไหมไม่มีแดงนะครับเราก็สามารถใช้งานได้ปกติยิงได้ตามอัธยาศัยเลยนะจ๊ะสวัสดีสวีดัตนะครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้า EP ต่อไปเดี๋ยวแนะนำใหม่นะครับ